ก็สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องสายฟรีอีสปอร์ตนะครับ มาพรุ่งนี้ re-rank นะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บดาวกันหน่อยครับ ผมก็จัด 4-4-2 หน้าคู่เป็น กานิชากับโอเว่นนะครับ เป็นกองหน้าสาย speed สายคล่องตัวทั้ง 2 ตัวนะครับ กานิชานี่เป็นปีกนะครับ ผมก็ไปยืนเป็นกองหน้านะครับ เป็นกองหน้าสายผิว 2 ตัว มาดูครับ โอ้โห เจอ 116เลยครับนี่ เจอตึงเปี้ย ก็ 30 ดาวแล้วนะครับ มาลุ้นดาวที่ 31 กันครับ ลุย
Пол Скоулс.
ไป เทนครับ
Александр Арнольд.
จ่ายคนละช่อง
Без мяча Челси остается.
ยูเซก็ยังอันตรายอยู่นะครับ ตัวนี้นะ เร็ว ถือว่า สุดจัดนะยูเซนะครับยังเล่นได้สบายครับ
Гаринча.
ยังโหดเหมือนเดิม
Пол Скоулс.
มาสโคแทงไปลูกนี้แทงต่อไปกานิชาโยกโยกกดเต็มเต็มหลอดเรียบร้อยครับ 1-0 ลูกแรกมาแล้ว นี่ครับ ปีกสายผิวนะครับมันยืนกองหน้านะครับ มา ลูกแรกมาไวครับ
1-0. Сейчас будет веселее.
ไปไหนพี่ โอเว่นเหมือนกัน โอ้โหเทนจิ้มไม่โดนครับ เจอส่วนแล้วเทนวิ่งไปดักข้างหน้าเข้า2ไปลุมไปลุมไปโอเคครับเทนได้ หวดออกมาก่อน เก็บไม่ได้ครับแถว2นี่เวทจิ้มว่าวครับ โอ้ยเขาแทงมาแล้วเฮอร์นันเดสโอเค ขาหน้าจิ้มสวยครับ ไปไดโตครับแทงขึ้นหน้าอย่างเดียวครับเพราะว่าของหน้าข้างหน้ามีความเร็วครับ ออกขวามามาราโดน่าครับมาราโดน่าไปครับมีพื้นที่ไปเรื่อยๆล็อกกลับมาแล้วยังไงปั่นเต็มเต็มหลอดไปดีครับ
Он забил, теперь преимущество стало
งั้นลูกปั่นยังใช้ได้ดีนะครับปั่นแรงๆนะครับกดเต็มเต็มหลอดไปเลยครับให้มันหลอดมันแดงไปเลยนะ ถ้าเราปั่นเบาบางทีมันไม่เข้านะครับ บางทีติดเซฟนะ โอ้ยเข้ามาแล้วเฮ้ยช่วยกันดักเพื่อนโอเคสวยเฮ้ยลวนอย่าลวนอย่าลวนโอเคเทนจิ้มสวยครับ โอเคดักได้ไปครับ ไดโตครับแทงขึ้นหน้าอย่างเดียวครับเพราะว่ากองหน้าเราเร็วจัดครับไปครับนี่ครับแหวกไปเลยครับแหวกกองไปนี่ กองก็กองเถอะติดเซฟซ้ำโอ้ยไม่ได้ครับ นี่ครับโอเว่นครับเร็วจัดครับ ได้ลูกเตะมุม นี่ลูกเตะมุมไม่ค่อยหวังเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีแต่ตัวเล็กๆนะครับ ข้างหน้ามีตัวเล็กมีตัวใหญ่ตัวเดียวครับบาสโตนี่กองหลังนะ โอเคครับจบครึ่งแรกครับนำอยู่ 2-0 ก็รูปเกมก็เป็นไปในทางที่ดีนะครับ
Выходит на поле в составе Барселоны.
เขาเปลี่ยนตัว ใจเย็นนะพี่ค่อยคุยกันนะ
Барселона провела явно не лучший первый тайм.
มา เริ่มครับครึ่งหลัง
Сейчас она сильно отстает в счете. Очень важно забить быстрый мяч после перерыва, чтобы надеяться хотя бы на ничью.
ยูเซ ชาตัน ใจเย็น พี่เหมือนเขาเร่งเร็วนะครับเทนค่อยๆดักครับ
Смотрим начало атаки.
อย่าพรวดนะครับค่อยๆดักค่อยๆดักเขาไปไม่ได้เขาจ่าย เสียครับโอ้โหเราก็เสียเหมือนกัน
Очень хороший перехват он сделал сейчас.
เสียง่ายเกิน
Ди Натале.
จิ้มไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยโดน ไหมโอเคยังไม่โดนครับ
Тут может что-то получиться.
หวดทิ้งออกมาก่อน
Опасно было, но вратарь на месте.
โอเคครับสวยอย่างนี้
Перехватили пас как надо.
จ่ายมาเข้าทางครับข้างหน้ามีความเร็วอยู่ครับรอเติมแทงมาลูกนี้ไปแล้วครับโอเว่นโอ้ย
Майкл Оуэн.
จุดโทษไหมจาน
До ворот далековато, но надо рисковать и бить отсюда.
โอ้ไม่จุดโทษครับฟาวครับ ใบแดงไปเลยครับแบบนี้ ปั่นไปดีครับโอ้ย
Отбивает. И в штангу от вратаря мяч попадает.
ชนเสา ซ้ำไม่ได้
Еще чуть-чуть.
น่าเข้านะเมื่อกี้นะ โอเคยังได้ครับมาราโดน่าโยกแล้วปั่นเต็มหลอดไปอีกทีครับเรียบร้อย
Не смогли справиться с владением. Гол! Теперь у них преимущество в 3 гола, и это уже почти победа.
3-0 ไปดิ นี่ครับ
Команда сегодня забивает много, уже 3-0 счет, и матч еще не закончен.
สูตรกองหน้า สาย ผิวความเร็วนะครับ แต่ว่าความแข็งแกร่งน้อยทั้ง2ตัวนะครับ
Эйсебио, легенда Португалии.
แต่ว่าเราอาศัยความเร็วความคล่องตัวนะครับ
Есть вариант развития атаки.
จะไปเบียดไป ชนไม่ได้นะครับถ้าเล่นกองหน้าประเภทนี้นะ โอเคเราดักสวยครับ
Трент Александр-Арнольд.
โอ้ยจ่ายเตียดเหมือนกัน เฮ้ย
Туре.
จิ้มโอ้ยว่าวจิ้มโอเคสวย ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นนะ โอเคดัก ไว้
Эйсебио бьет по мячу.
เสียบไม่โดนเฮ้ยโดนไหมเนี่ยโอเคติด เซฟ
Можно бить.
โอ้ยโดนจนได้
Гол!
ครับ
Сначала вратарь спас команду, но потом он уже ничем помочь не мог.
ไล่มาแล้วครับ 3-1
Тем временем у нас 3-1.
มายังนำห่าง2ลูกครับไม่น่าจะมีปัญหา
Александр Арнольд.
ค่อยๆจ่ายครับไม่ต้องรีบครับ นำอยู่ 2ลูก
Это Скоулз.
เนี่ยค่อยๆจ่ายไปครับ
Около 8 минут до конца основного времени.
อุ้ยติด ล้ำครับล้ำแบบนี้เห็นไหมครับเมื่อกี้
Эйсебио. В офсайде оказалась команда.
มาจ่ายไปสโค
Скоулз.
ออกมาคืนเบิ้ลแทงมาลูกนี้แทงต่อไป
Скоулз с мячом.
ยิงเต็มๆอุ้ยติดเซฟ
Можно бить. Спасает голкипер ворота, но придется ему еще стараться.
ยังได้
Выручил он свою команду.
หัวหน้าได้นะครับเมื่อกี้ผมกดยิงเฉยๆ นะครับไม่ได้ปั่นนะถ้า
Добавлена одна минута. Ну и все, матч получился что надо, а игроки Челси сегодня были особенно хороши.
ปั่นน่าจะ ได้ลุ้นกว่านี้นะครับ โอเคจบเกมครับ ก็ชนะไป 3-1 นะครับ
Никаких вопросов не осталось к победителям.
เกมนี้
Когда ты выигрываешь в два мяча, нечего спросить ни с удачи, ни с соперника. Ты просто сильнее и точка.
นี่ครับ กานิชาแล้วก็มาราโดน่า2ลูกนะครับ ดาวที่31ครับมาลุยกันต่อครับ
Всем привет! Вновь футбол собрал нас у экранов.
โซดาซ่า
Георгий Черданцев и Константин Ильич будут комментировать сегодняшний матч.
ปีเตอร์เช็คนี่ เหนียวจริงครับ ยอมเลย
У нас ожидается игра высшего уровня, которая однозначно никого не оставит равнодушным.
ยิง ยากครับปีเตอร์เช็ คนะครับ โคตร เหนียว แต่สู้ DKR ผมไม่ได้หรอกครับ
Сегодня Каракас сыграет против Челси.
เดี๋ยวมา รอดูกัน
Классный матч нас сегодня с вами ждет. Болельщики создают невероятную атмосферу на стадионе.
มาครับ ลาดาว ดวงที่
Теперь дело за игроками.
32นะครับ ก็เกินเป้าไปเยอะนะครับจริงๆผมตั้งไว้สัก20ดวงนะครับ ซีซั่นนี้นะ แต่ว่าได้กานิชามานี้นะแต่ว่าได้กานิชามานะครับมาช่วยอัปเดตทีมนะครับก็เลยแบบเพิ่มมานะครับ
Получил мяч. Давид Жинола.
นักเตะก็มีส่วนเยอะครับในการเล่นนะครับ นักเตะดีก็ได้เปรียบครับ โอ้ยไม่ผ่าน
Дембеле.
ใจเย็น โอ้ยค้าง โอ้ยเน็ตหาย
Ищет возможности
ยังไงวะเนี่ยเอ้ย
Отличный момент есть!
โดนไหม โอ้ยเน็ตหาย
Раньше времени он ускорился и залез в офсайд.
อะไรเกิดอะไรขึ้นครับ โอเคล้ำหน้าครับ ไปหวดทิ้งออกไปก่อน โขกไปดีอาร์ต มากานิชา
Луис Диас. Это Гаринча.
แทงต่อมาครับโอ้โหจะพลิกไม่ได้ครับ
Не дал сопернику довести атаку до завершения.
ติดวัน ได้ แทงมา อุ้ยไปไหนเพื่อนกิโนล่าแทงโอ้โหติดคานาสวยมาครับเราชิงเร็วครับ1 2โอ้โห3ไม่ได้3ได้ครับไปแล้วครับกานิชา
И это шанс забить!
ไป กดเต็มๆครับเรียบร้อย 1-0 ไปดี นี่ครับกองหน้าสายผิวครับผม ไม่ใช่กองหน้าครับปีกครับ
Мяч протащил
เอามายืนกองหน้านะ
Как ни старались ему тут помешать, он как будто ничего не замечал, а только ворота видел впереди и знал, что надо идти к ним
เมื่อกี้ ผมยิงแบบ ปั่นนะครับ ยิง ปัดลงนะ มานำเร็ว ครับ 1-0
и забить. Отличное исполнение.
ไมคอนโอ้โหมีตัวตึงเท่านั้นนะครับเนี่ย ทีมพี่เขาเนี่ย เวียร่าเมส
Вира получил мяч.
ซี่
Лионель Месси.
กิโนล่า
И перехвачен мяч, иначе опасно могла атака эта сложиться.
โรนัลโดสุด จัดมา หัวที่ไหนล่ะครับ เจอจิ้ม จิ้มเหมือนกันอุ้ยไม่โดน จิ้มเหมือนกันครับ
Набирает атака.
มาดักได้แล้ว
Ничего хорошего в итоге из этой атаки не получилось, они просто потеряли мяч.
มาครับ ขึ้นหน้าเร็ว เล่น กัน 2-3 ตัวโอ้โหแทงมาไม่หลุดนะครับ
И мяч переходит к другой команде.
มาใส่กันเลยครับใส่กันเลยโอเคขานาดักสวยคืนหลังมาก่อน หวดทิ้งออกไป เบิร์นไปสโคสโคจะคืนไม่ได้ครับ
Они отбирают мяч и начинают свою атаку.
โดนฉกไป อุ้ยโดนไหม โอเคขานาดักสวยครับมาไดโตครับเบิร์นขึ้นหน้าเร็วอย่างเดียวแทงไป
Лионель Месси. Майкл Оуэн.
กานิชาครับกานิชาหลบไป1โอ้โหเจอซ้อนครับเอายังได้ไปครับกานิชาเร็วจัดครับมีความเร็วโอ้โหจะทำเหมือนเดิมครับไม่ได้เอายังได้ครับยังได้ยิงเรียบร้อยครับ
Он отлично использует свой момент и оформляет дубль.
2-0 ไปดิ เนี่ยครับจังหวะหน้า กรอบประตูนะครับเราอย่า
Еще раз давайте на гол посмотрим.
ส่งนะครับเราให้เราเคลียร์ทิ้งไปเลยชัวร์
Они очень здорово сыграли против.
กว่านะครับ
Этом первый тайм заканчивается.
บางทีส่งบางทีเขาดักได้นะ
Судья отправляет команды на перерыв.
ครับ ผมจะชอบกดเคลียร์เลยนะครับ ถ้าอยู่หน้าปากประตูนะ
Первый тайм полностью остался за Челси.
มานำครับ 2-0 แทงไป
Посмотрим, что будет сейчас.
มาลาลู น่าครับไป
Атака набирает оборот, они ищут возможность забить.
กัญชามามาลาน่าจ่ายจะแทงไปไม่ได้
И уже вблизи своих ворот мяч им удается перехватить вовремя.
เอายังได้ครับ โอ้ย เสียอะ ใจเย็น ฟันได้ ลูซิโอ
Лусио.
ไมคอน
Майкон.
โอ้โห มีตัวตึงๆนะที
Усман Дембеле.
พีเนี่ยโอเคจ่ายติดครับนีเว
Руд Гуллит.
สดักได้
Отличное видение игры, очень здорово в перехвате сыграл.
มาครับมาลาน่าหมุนโอ้โหหมุนออกไปเลย
И будет аут сейчас.
เนี่ยครับกลัวเขาได้บอลนะครับ เรา
Ну что тут скажешь, смелое и редкое решение, все замены тренер решил использовать сразу.
เลี้ยงออกไป เลยนะครับ เวียร่ากุลลิตโอเค
Руд Гуллит.
ติดเนเวส มาครับ มาลาน่าเทนหมุนแล้วก็คืนมาลา
Майкл Оуэн. 30 минут играть осталось.
น่า โอเว่นเบิ้ลเร็วไปขึ้นหน้า ไป
Майкл Оуэн.
คืนออกมามาลาน่าหยอดไปลูกนี้โอ้ยเข้ามือเช็ค ครับ
Как у вратаря получается так своевременно добраться до мяча?
ข้อมาเร็ว ดักได้ไหมไม่ได้ครับ ค่อยๆถอยโอเคคานาวาโลดัก
Мбаппе.
สวยครับลูกนี้
Уверенно отбирает мяч.
โอ้ยเจอดักเหมือนกัน ใจเย็น ใจเย็นๆโอ เค
Килиан Мбаппе.
โอเคครับมา
Мяч потерян.
โอ้ยจ่ายติดติดขัดขัดใจเย็นๆเพื่อน
Майкл Оуэн.
มา ไปขึ้น ไปโอ้ยไม่ผ่านนะครับ
Майкл Оуэн с мячом.
ติดติดขัดขัดนะครับแต่ว่าพยายามบุกทั้งคู่เอาก็หลุดมา
Мбаппе.
แล้ว
И есть куда бежать ему дальше.
โอ้นี่ครับ เช็คไหนจะสู้ DKR ผม
Вот это спасение!
เนี่ยตีเม็ดแดงพอครับไม่ต้องถึงเม็ดส้มเพราะว่าเหนียวอยู่แล้วครับ
Выходит голкипер и опасность миновала.
ไม่ใช่แล้วครับไม่มีมาร์เคโนตีขึ้นนะครับก็เลยเล่นเม็ดแดงอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย มาหวัดทิ้งออกมา
8 минут и компенсированное время.
ก่อน
Вот все, что остается в распоряжении команд.
เฮ้ยโอเค
Килиан Мбаппе.
ขานาดักสวยครับ
Челси перехватил мяч.
มา ได้โต้ ชิงกัน1 2 3จะเปิดยัดขึ้นหน้าไปนะครับติด โอเค ครับจบเกมครับก็
И на этом матч завершен.
ชนะไป
Победу сегодня празднует Челси.
2-0 ครับเกมนี้ก็
Непростой матч получился для обеих команд.
มีปัญหา นะครับ
Игра была большую часть времени равной, но все-таки в ничью не закончилась.
ถ้าแพ้นี่ผมตัด จบเลยนะครับ
Победителю повезло сегодня взять 3 очка.
ชนะมา 2 เกมแล้วไป ลุยต่อครับ นี่โอกาสยิง2 ครั้งนะ2 ประตูครับ32 ดาวลุยต่อครับ เอาอันนี้เจอแปลกๆนะครับเนี่ ย
Отличная погода у нас, отличный стадион, все условия для того, чтобы и матч получился на таком же уровне.
109 108 109 นะครับ มาดู ตัวนักเตะครับ
Сегодня футбол вместе с вами смотреть и комментировать будут Георгий Черданцев и Константин Кенич.
นัก แข่งปลอมตัวมาหรือเปล่า
Встреча таких команд не должна никого оставить равнодушными.
ดูแล้วก็มีตัว
Все внимание на поле.
ท็อปผสมอยู่นะครับ ผมว่า
Сегодня Челси сыграет против Челси.
อาจจะเป็นนักแข่งปลอมตัวมา
Спасибо, Георгий. Что ж, команда уже на поле, заряжена на игру и готова показать замечательный футбол.
ต้องประมาทอย่า ประมาทนะครับทีมแบบ นี้นะ
Надеюсь, они нас сегодня не разочаруют.
ผมว่าเขามีนักเตะในทีมดีๆเยอะนะครับเขาน่าจะ
Нико Уильямс.
เลือกแบบนี้มาก่อนนะครับ
Бекхэм.
ดูจากเนี่ยดูจากเทคนิคแล้วไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
Ди Мария.
แต่ว่านักเตะเราได้เปรียบ อยู่นะครับ
Неудачный Салах играет и остается без мяча.
ชุด แรก ไปออกซ้ายไปครับดีอาร์เติมแล้วไปครับตอกไปไปยาวๆนักเตะได้ เปรียบครับมีความเร็วดีอาร์ไหลติดครับ
Хорошо двигается с мячом.
ไม่ผ่านนิดเดียว
Пити.
ใจเย็นครับอย่าพวด
Криштиану.
ถ้าโดนกอดนี่
Ривалдо.
มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์แพ้ได้เลย ใจเย็นครับ
Эммануэль Пити.
โอเคครับออกได้ทุ่ม
Ушел мяч за боковую, Челси в броске.
มาบัตโตนี่
Алессандро Бастони. Фабио Каннаваро.
ไหลมาเทนสโค
Александр Арнольд.
ทำชิงกันนะครับ มาโลน่าค่อยๆขยับครับมีพื้นที่ก็ค่อยๆขยับขึ้น มา
Сегодня играет Челси, а о такой команде всегда есть что рассказать.
มาครับออกมาทางขวา แล้วมาโลน่า เล่นกับโอเว่นครับ
То, раз уж мы говорим об английской команде, что Челси единственный клуб, имеющий положительный суммарный баланс
โอเว่นมาเทน มาโลน่าครับ ค่อยๆเซตนะ ค่อยๆหา ช่องครับ มาโลน่าไปสุดเส้นแล้วครับ
ворота Манчестер Юнайтед Алекса Фергюсона.
โยก ติด ลูซิโอนิดเดียวครับ
Манчестер сэра Алекса – это легенда английского футбола.
ใจเย็นครับ อุ้ยโอเค
Его флаг.
เนวิดดักสวยครับ
После ухода великого тренера преимущество в личных встречах с МЮ еще более заметно сдвинулось
มา ได้โตแล้วเทนครับ เทนมาไหลเข้ากลางไปไม่ถึงอะ โดนเขาโต้แล้วครับ
Криштиану.
ใจเย็นครับ มีพี่โด
Ривалдо.
อยู่
Мяч пошел верхом.
เราค่อยๆดักครับไม่ต้องรีบคุมโซนไว้ดีๆครับ
Он хорошо держит мяч и двигается к воротам.
ค่อยๆพวด โอ้ยโอเคยังติดบล็อกครับ เกือบโดน
Хорошо защитник сыграл, но атака продолжается.
ยังครับยังไม่โดน มาครับ ไหลไป ไปทำชิงยกไปลูกนี้หลุดไปแล้วครับโอ้โหเสียจังหวะนิดเดียว
Пространство сейчас.
ได้ยังได้ยังได้ เมื่อกี้เสียจังหวะไปนะครับ
Хороший момент тут может получиться. Мяч уходит за лицевую линию, будет угловой.
จะตัด เข้าในไปนิดหน่อยครับเจอเขาจิ้มออกหลังไป ได้เตะมุมครับ บัวบาสตัวนี้โขไม่โดน เสียดายเมื่อกี้นะ
И на этом первая половина матча подошла к концу.
โอเค ครับจบ ครึ่งแรกก็เสมออยู่ครับ 0-0 ก็เกมก็สูสีนะครับไปในทางที่
Далее перерыв.
เราบุก
И второй тайм у нас начинается.
เหนือกว่านิดๆนะครับเพราะ
Пока что непонятно, кто лучше играет.
ว่าตัวนักเตะเรา
Сегодня счет на табло ничей.
ดี กว่านะครับ มา อุ้ย
Криштиану Роналду.
โอ้ย นี่ครับ เขาไม่ธรรมดานะครับเนี่ย เขา หลอก ล่ออยู่นะครับ
Здорово работает с мячом и двигается к воротам.
อุ้ยอย่าโดนนะโอเค มาโอเว่น เล่นกับกานิชา
Гаринча.
กานิชาล็อก แล้วแทงไปเนเวสล็อก ไหลเข้ามาเอา จะพลิกไม่ได้ครับ ติดวันไดโอเคเราดักเฮ้ยได้ไหมไม่ได้ครับ
Эммануэль Пети.
เปิดตีแบ็คแฮม บอลอยู่ที่แบ็คแฮมครับ โอเคเจ้าในเวสดักสวยครับมา
Луис Диас.
ครับนักเตะเหนือกว่าเราก็ต้องใช้ความเร็วของนักเตะให้เป็นประโยชน์ครับเฮ้ย
Гаринча.
โอ้โห ทำไมมันติดติดขัดขัดมันเนี่ย
Отбор исполнен чисто.
ไม่ค่อยไหลลื่นเลยนะครับ
Мяч у Роналду.
ใจเย็นครับไม่ต้องพวดโอเคเอ้ย
Ди Мария.
นี่ว่าดักได้แล้วนะครับ เฮ้ยโดนก่อนว่าเนี่ย
Роналду. Челси начинает опасную атаку,
โอเค เทนดักสวยครับ
но владение переходит к сопернику.
มาเดโตครับ โอเว่นตอกใช้ความเร็วครับใช้ความเร็วเป็นประโยชน์ไหลไป
Гаринча.
ตอกหลุดมาแล้วหลุดมาแล้วกานิ ชายิงนิ่มๆอุ้ยติด
Ничего себе! Эдерсон справляется с ударом.
ซ้ำโอเค
Гол!
มาครับลูกแรกมาครับ
Действовать на добивание. Вратарь справился с первым ударом, но здесь уже был бессилен.
โอ้ยกว่าจะ ยิงได้นะครับ นาทีที่70มาค่อย
Наконец, гол!
เบา ช่วยชื่นใจ
Долго же нам пришлось его ждать.
ขึ้นมาหน่อยครับ
Анхель Ди Мария. Мохаммед Салах.
ทีมแบบนี้ค่อนข้างน่ากลัวครับมา นำแล้ว
Конца второго тайма примерно минут 15.
เฮ้ยโอเค เนี่ยครับคานาวาโรเข้าสวย
Но я думаю, что добавят арбитр.
เข้าหนักๆ ไปเลย มาครับมีพื้นที่แทงมาลูกนี้ครับใช้ความเร็วเป็นประโยชน์ครับกานิชาไปครับล็อกแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายนิ่มๆครับ
Гаринча. Может что-то получиться.
2-0
Мяч в ворота залетает.
นี่ครับกองหน้าสายสปีดของเรา
Как он мяч протащил этот. Как ни старались ему тут помешать, он как будто ничего не замечал, а только ворота видел впереди и знал, что надо идти к ним и забить.
มา นำ 2-0 ครับ ค่อยสบายใจ หน่อย โอเว่น เนเวส
Отлично исполнение.
จะเบิร์นขึ้นหน้ามาเร็วนะครับ ติด
Теперь в атаке уже соперник будет.
ไม่อย่าพวดครับค่อยๆใจเย็น ใจเย็น โมซาร่าโอเค
Мохаммед Салах.
ดักสวยมา เราจ่ายขึ้นหน้าเร็วนะครับใช้ความเร็วของสองกองหน้าเป็นประโยชน์ครับ
Гаринча.
ไม่ไปไม่ได้แล้วก็จ่ายมา หยอดไปลูกนี้
Основное время истекает через одну минуту.
เจอดัก ครับโอเคครับจบเกมครับ ก็ชนะ
Получился что надо, а игроки Челси сегодня были особенно хороши.
ไป 2-0 นะครับเกมนี้นะ
Только хвалить их можно за этот матч.
ก็ เกมก็ค่อนข้างตึงอยู่นะครับถ้าเขาใช้นักเตะดีๆทั้งทีมนี่ผมน่าจะสู้ไม่ได้นะ
Очень хорошую работу они проделали и сыграли сильнее и лучше своего соперника. Больше работали на поле и заслужили эти +2.
นี่ครับ โอกาสยิง3ได้2ลูกนะครับ33ดาวมาลุยกันต่อครับ มาสูสีครับ น่าจะเจอ เวียดนามนะผมเจอ
Очень здорово, что сегодня буквально все сошлось, чтобы создать великолепные условия
เวียดนามบ่อยนะ คนเวียดนามน่าจะเล่น เยอะนะครับ เนี่ย VN เนี่ย
для проведения нашего матча.
น่าจะเวียดนามนะครับ
Для вас сегодня работают Георгий Черданцев и Константин Генич. Мы приготовили для вас отличный матч с первой и до последней минуты.
เวียดนามนี่ เจอบ่อยสุดแล้ว นะครับ
Никуда не уходите. Это Реал Мадрид против Челси.
มา
В такой атмосфере футбол будет на уровне.
เริ่มครับ
Играть при полных трибунах нравится всем. И это лучшая возможность для игроков показать все, на что они способны.
เขา ก็ค่อยๆเซตนะเราก็ไม่ต้องรีบครับ
Руди Феллер.
ค่อยๆขยับ
Тео Эрнандес с мячом.
ปิดพื้นที่โอเค มา
Как отлично он мяч перехватил.
ครับ ยกไปลูกนี้หลุดไหม
Дальше прекрасная техника.
หลุดไหมครับมีความเร็วมันเสียจังหวะครับยังได้ครับ ตอกส้นมาไหลต่อไปดีอาร์ตยิงนิ่มๆครับเรียบร้อย
Можно забивать. Счет открыт.
นำเร็วครับ
Быстрый гол смогли забить.
О лучшем начале, наверное, и мечтать не могли.
1-0
А вот сопернику теперь Действительно будет очень тяжело вернуться в игру.
มาเขาก็
Эрнандес. Мяч у Яя Туре.
เนี่ยค่อยๆเซตนะเขาเล่นบอลจังหวะเดียวนะครับคนนี้นะ
Матеус с мячом. Матеус с мячом.
นี่ครับเจอบัตตัวนี้จิ้มไปดิ มาครับได้บอลแล้ว
Надо было отобрать мяч, пока атака не стала совсем опасной, и им это удалось.
เราไม่ ต้อง เน้นเยอะครับ เราขึ้นหน้าอย่างเดียวเพราะว่ากองหน้าเราเร็วครับนี่ครับหยอดขึ้นหน้าไปเลยโอเว่น
Продолжают идти вперед, из этого что-то может получиться.
ไปแล้วครับมีพื้นที่กดหลอดแดงลูก
А вот сейчас может быть опасно.
นี้เรียบร้อยครับ 2-0
И еще один гол они забивают.
เนี่ยยิงมัน ต้องยิงหลอด
Вот теперь крайне сложно будет
แดงแบบนี้ครับ
Сопернику отыграться. Все-таки надо будет забивать уже два мяча.
มา เราไม่ต้องลีลาครับเรายัดขึ้นหน้าอย่างเดียว
Марек Гамшик.
ให้กองหน้าเราวิ่งครับ
Давид Жинола. Уокер.
กองหน้าเราสายสปีดอยู่แล้ว เฮ้ยเออาร์ตค่อยๆดัก
Есть поддержка в этой атаке, можно что-то придумать тут.
โอเค ดักสวยมาครับหยอดขึ้นหน้ามาทำชิ่ง 1-2 แล้วไปแล้วครับมีพื้นที่ไปแล้วครับไปอย่างเดียวครับกานิชาล็อก
Есть тут возможность по нотам убежать.
จะล็อกกลับได้ไหมยังได้อยู่โอ้โห ได้ฟาวไหมจาน ให้ฟาวผมเถอะ
Реал зарабатывает штраф.
เอ้า กลายเป็นผมเสียฟาว เฮ้ยจานอะไรวะเนี่ย
Мяч у Лотара Маттеуса.
ไม่ไหวเลยครับจาน มา
Без мяча остается Реал.
ดักได้ครับลุยต่อ เนี่ยเราก็บอลจังหวะเดียวครับชิงขึ้นหน้าเร็วไปแล้วครับกานิชาโยกเข้าซ้ายโอ้โหติดเซฟปีเตอร์เช็คครับ
Голкипер.
เช็คนี่เหนียวจริงๆนะครับ
Спорить тут не с кем. Великолепная реакция вратаря.
มาตรงนี้แหละบาโตนี่ โขไม่โดนครับ
Молодец, защитник, выносит мяч.
โดนสกัดทิ้งออกมา ด้านทางด้านขวา
Это Скоулс. Жуан Капдевила с мячом.
ไหลเข้าไปตรงกลางยิง
Момент отличный сейчас для удара.
เบาครับ
Вот сейчас отличится игрок.
พลิก ยิงลูกนี้ไม่ผ่านครับโอเคครับจบครึ่งแรกครับก็ นำอยู่ 2-0 ครับ
Этот эпизод полностью за вратарем.
ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับใครยังไม่ติดตามก็ ฝากผม
Первый тайм полностью остался за Челси.
ก็ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ
Посмотрим, что будет сейчас.
เดี๋ยวมีเทคนิคดีๆมาแนะนำกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมต้องอัปเดตเดี๋ยว re-rank เดี๋ยวก็มาคอยดูกันอีกทีครับบางทีตัวเกมมันเปลี่ยนไปตลอดนะครับ บางทีเราต้องปรับวิธีการเล่นใหม่ๆเข้ามาตลอด เดี๋ยวผมจะ
И мяч в воздухе после такого
มีอะไรดีๆเดี๋ยวก็อัปเดตให้นะครับ
Реал идет к воротам соперника.
ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย มา โอ้ยเจอเขาบุกครับโอเค
Отличный перехват, и он заканчивает атаку.
โอ้โห จ่ายเร็วไปก็เสียครับ โอ้ยโดนก่อนหรือเปล่าเนี่ยช่วยดักหน่อยเพื่อนโอ้ย เอาล้ำหน้าครับเมื่อกี้เห็นครับเมื่อกี้เห็นครับล้ำหน้าครับ
Забивать надо или отыгрываться. Арбитр фиксирует офсайд, но если он и был, то очень небольшой.
โอ้โหล้ำ ยังไกล ยังครับยัง 0-0 เอา 2-0 ผมนำ 2-0น้ำลืมมา
Александр Арнольд.
ตู เล่
Пас не получился, перехват.
อุ้ย
Помогает ему партнер в атаке сейчас.
โอเคคานาดักสวยเฮ้ยเสียบอล
Пора бить!
หน้าประตูช่วยกันลุมโอเค คานาวาโร่นี่เหลี่ยมเกมรับค่อนข้างดีนะผมบอก เลย
Давид Жинола.
ยังใช้ได้ดีอยู่นะอุ้ยโดนบอลเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับจ่อๆ
И вот момент. Ничьи потерять всего один гол. Надо собраться.
เพิ่งชมไป
Времени осталось не так много.
หมาดๆครับ โดนเลย
Вот еще раз смотрим гол.
ไล่มาแล้ว ครับ 2-1
Убийственный удар в девятку без
Шансов для голкипера. Просто браво.
มา
Вот это да, сразу трех игроков меняет главный тренер Реала.
ส โคมาเท นล็อกสโคไปคือหลังไม่ก่อนครับเขาบีบสูงนะ
Основное время истекает через 20 минут.
เพราะนั้นจะบุกเต็มที่ครับเราหยอดไปตรงกลางครับลูกนี้
Пол Скоулс.
ไป แบ็คโอเว่น
Майкл Оуэн.
ไปเนเวสออกซ้ายไปดีอาร์ครับดีอาร์ แทงเข้ามาตรงกลาง
Луис Диас. Гаринча.
นิชาแทงมาลูกนี้ตอกไป ครับโอเว่นไปไม่ได้ล็อกม้วนกลับมาก่อนโอ้ยโดนจิ้มครับ
Сам потащил мяч вперед.
โอ้ยโดน โซนสวนแล้ว
Реал отобрал мяч у соперника.
3-2 3-2ยังไงเอ้ยเขาหยอดไปเอ้ย
Техничная передача вверх.
ช่วยกัน ดักโอเค
Атака очень перспективная. Ну же, последний шанс вырвать ничью.
มาตัวนี้ดักสวย ครับ บัตโตนี่ก็ยังพอใช้ได้นะครับใช้ดีอยู่นะบัตโตนี่นะ
Скоулс.
มาแล้ว หน้าครับม้วน
Матч подходит к концу, и главный вопрос сейчас это, сможет ли Челси довести матч до победы.
สโค โอ้โหสโค เจอกระแทกครับ เสียบอลไป
Интрига нарастает, что же нам ждать?
โดนสวนครับโอเว่นเหมือนกัน
Любое преимущество нужно суметь удержать.
โอเคเนี่ยครับคานาวาโร
Да, времени осталось совсем немного, но соперник уже окликнул.
ช่วยได้ เยอะนะครับ คานาวาโรช่วยเกมรับได้ค่อนข้างดีเลย
Ну и все, матч получился что надо, а игроки Челси сегодня были особенно хороши.
โอเคครับจบเกม ครับก็ ชนะไปครับ 2-1 เนี่ยถ้ามี
Очень много вылетов на поле.
นักเตะดีๆ ก็ช่วยให้เรา
Команды хорошо подготовились и старались играть без ошибок.
เล่นง่ายขึ้นนะครับ ไม่ ต้อง
Но все равно у одной команды это получилось немного лучше.
พูด ถึงคนที่มีแบบนักเตะ ตัวเกรด S เต็มทีมนะครับเขาเล่นง่ายอยู่แล้วนะครับ มา34ดาวครับมาเดี๋ยวลุยอีกสักเกม อันนี้ขอ จบซีซั่นสัก35ดาวนะครับขอสัก
Отличная погода у нас, отличный стадион, все условия для того, чтобы и матч получился на таком же уровне.
ชนะอีกสักเกมก็ จบซีซั่นแบบสวยๆนะครับ แชมเปี้ยน
Ваши комментаторы сегодня Георгий Черданцев и Константин Генич.
35ดาว ก็สูงสุดนะครับจังก็จะเคยเล่นมานะครับ
Вне сомнений, впереди у нас яркая встреча двух классных команд.
เพราะว่า เรา มีนักเตะดีๆเข้ามา ในทีมก็ช่วยให้เราเล่น
Классная игра будет сегодня, Константин.
Классный матч нас сегодня с вами ждет.
ได้ดี ขึ้นนะครับเก็บดาวได้เยอะ ขึ้นนะครับ
Болельщики создают невероятную атмосферу на стадионе.
อย่างผมก็ต้องยอมรับนะว่า
Теперь дело за игроками.
ตั้งแต่มี
Бекхэм.
กานิชานะครับเข้ามานะครับ ก็
Марко Ван Бастен.
ช่วยได้เยอะครับ
Павел Недвед. Уверен, он сыграл сейчас.
มาไม่ผิดหวังครับที่แรกมา ค่อยๆเซตครับเน้นหน่อยเกมนี้ เฮ้ยกานิชา
Гаринча.
มาสโค
Скоулс с мячом.
ออกขวามาครับมาราโดน่า เล่นกะ
Майкл Оуэн.
มาราโดน่าไปโอเว่น แบตก็จะหมดครับน่าจะได้เกมสุดท้ายแล้ว
Майкл Оуэн. Трент Александр Арнольд.
โอเว่น
Есть кому в атаке помочь.
โอเว่น โอเว่นต่อไปฟาวไม่จานฟาวผมเถอะ
Судья позволяет. Будет штрафной. Генич лет 20 назад с таким забивал.
เนี่ย ปั่นเบาๆลูกนี้โอ้โหติด เซฟ
А мяч летел в створ. Вратарь прекрасно сделал свою
ได้เตะมุมครับ
отбил удар со штрафной.
เตะมุมนี่ลดความอันตรายไปเยอะครับ
Угловой, и Челси его разыграет.
นี่ครับยังมีบัตโตนี่ครับ ปกติผมจะใช้ไอ้บัตโตนี่แล้วก็เชฟเชงโก้นะเป็นกองหน้าก็จะ
Минимальное преимущество одной из команд к этому моменту.
โขกลูกเตะมุม ได้ค่อนข้างดีนะครับ ตอนนี้เหลือตัวสูงก็บัตโตนี่ตัวเดียวครับ
Дэвид Бекхэм. Фердинанд с мячом.
รับลูกกลางอากาศหรือลูกเตะมุมเนี่ยก็เหลือตัวโขกตัวเดียวนะ
Пол Скоулс.
แต่ก็พอได้ครับมา ราโดน่าครับมาราโดน่า ไหลเข้ากลางไปสโค
Хорошо двигается с мячом.
จะ คืนมาราโดน่านะครับติด
Только что я говорил об их атаке, теперь уже надо Переключаться на анализ оборонительных действий.
บัตเทน แวนบัตเทน เฮ้ย อย่าพวดโอ้โหพวดครับเรียบร้อย ลูกนี้
Может он идти дальше?
โอเคดักสวย
Вперед этот удар ДХ!
DKR ออกมาเร็วครับ
Они упускают шанс создать опасный момент.
เฮ้ยโอเว่น กานิชา คือมาแล้วนะครับเนี่ย ฝั่งขวานี่สายสปีดสายพิ้วทั้งนั้นครับตัวเล็กแต่ว่าพิ้วนะ
Гаринч.
เฮ้ยยังได้ครับเทนไป เนเวสจะติดอีกครั้งไหลไป
Луис Диас.
สโคไหลมา
С мячом Трент Александр-Арнольд.
ไหลไป โยก อุ้ยยังได้ โยก เจอ ลุมครับไม่ไหว
Отлично сыграно. Теперь они могут начать свою атаку.
เฮ้ยโอเคหมงได้ครับ มาสโคไหลมาครับ
Скоулз.
ตอก
Майкл Оуэн.
เจอซ้อนครับ
Рио Фердинанд.
ไม่ผ่าน โอเคดีอาร์จิ้มสวยครับเสียฟาวไปไม่เป็นไร
Саид Аль-Увайран.
ถือว่าดักเขาไว้ครับ
И на этом первая половина матча подходит к концу.
โอเคครับ จบครึ่งแรกครับ ก็นำอยู่ 1-0 ครับ
Впереди небольшой перерыв.
รูปเกมก็เป็นไปในทางที่ดีนะครับเราครองบอลบุกมากกว่านะ มาเริ่มครับ
Начинается второй тайм. Челси постарается укрепить свое минимальное преимущество, а соперник, конечно, попробует как можно скорее отыграться.
เท นล็อก ไหลเข้าไปอุ้ยถึงไหมโอ้สั้นครับ เจอสวนแล้วยังไงโอเคช่วยกันดักสวยครับคืนหลังมาก่อน DKR
Давид Де Хеа.
สาดขึ้นมาครับมง อุ้ยไม่ได้ ตามไปเฮ้ยโดนหรือเปล่า เนี่ยไปช่วยกันดักเพื่อน
Марко Ван Бастен.
เนี่ยเราเอากองพยายามเอากลางๆ ไล่นะครับ
Уже вблизи своих ворот мяч удается перехватить вовремя.
กองกลางครับ อย่าเอา เซนเตอร์ขึ้นมาบีบนะมันจะหลุดตำแหน่งนะครับ มา เนเวส โอ เว่น
Майкл Оуэн.
สโค
Скоулз.
มาราโดน่า มารารอเพื่อนเติมครับออกมาทางขวาส โครอมาราโดน่าเติมครับเติมแล้วคืนมาลูกนี้มาราโดน่าไปแล้วมีพื้นที่ครับอยู่พื้นที่ค่อยๆโยกยังได้โยก
Это Пол Скоулз.
ยิงเรียบร้อยครับ
Надо пробить! Гол! Он выводит свою команду вперед на два мяча.
2-0เนี่ยครับ ใช้ความ คล่องตัวให้เป็นประโยชน์ครับ
Счет 2-0 у нас. Надеюсь, на этом команда не остановится.
นำ 2-0 ครับค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยครับ
Павел Недвед. Ван Бастен получил мяч.
บัตเทน
Аль-Увайран.
อุ้ย ใจเย็นเพื่อน
И открывается партнер под атаку.
โอเคจิ้มสวยโอ้ยเกือบได้ครับ
Саид Аль-Увайран.
เอาไหลมาแล้ว
Альберто.
โขกไหมโอเคโขกทิ้งออกมาครับ ไหลออกมา
Луис Канаваро.
เล่นจังหวะเดียวครับมีพื้นที่ดวล1 ต่อ 1ครับโอ้ยยังได้ครับไปครับมีความคล่องความเร็วครับไปแล้วครับ
Гаринча.
อันนี้ชา ล็อก
Момент отличный сейчас для удара.
จะยิงประตูเขาออกมาเร็วนะครับ
Справляется с ударом Де Хеа.
น่าจะไหลมานะเมื่อกี้ถ้าไหลมาน่าจะได้ครับ
Около 8 минут до конца основного времени.
โอ้โห โดนหยอดครับลูกนี้ วิ่งตามไปอย่างเร็วเข้า2 ไปโอเคช่วยกันบล็อกไว้ได้ครับ
Момент! Забивай!
มา อันนี้ชาโอเว่นไหลมามาแล้วหน้าครับหน้าไหลออกข้างมาก่อน
Майкл Оуэн.
เนเวส โอเคครับจบเกมครับก็
И все. Никому уже не отобрать победу у Челси.
ชนะไป
Сегодня они были сильнее.
2-0 ครับ
Никто не хотел уступать в этом матче, но все-таки ничьей не случилось, хотя до последнего она была возможна.
ขึ้น ไปที่ 35 ดาวนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อน
Молодцы, такие победы очень хорошо укрепляют команду.
ๆยังไงก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ นี่ครับ จบซีซั่นที่ 35 ดาวแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ